ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้ มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกเป็นไฉนคือ บุคคลเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นจำพวกหนึ่ง ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นแต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนจำพวกหนึ่ง ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนทั้งไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นจำพวกหนึ่ง ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนทั้งเพื่อประโยชน์ผู้อื่นจำพวกหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน แต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้สามารถรู้ได้เร็วในกุศลธรรมทั้งหลาย มีปกติ ทรงไว้ซึ่งธรรมะที่ได้สดับแล้ว และใคร่ครวญอรรถะแห่งธรรมะที่ตนทรงไว้ รู้อรรถะรู้ธรรมะทั่วถึงแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม แต่หามีวาจาไพเราะ กล่าวถ้อยคำอ่อนหวาน ประกอบด้วยวาจาของชาวเมือง อันสละสลวยไม่มีโทษ ยังผู้ฟังให้เข้าใจเนื้อความไม่ หาชี้แจงให้เพื่อนพรหมจรรย์เห็นชัดให้สมาทานให้อาจหารเรื่นเริงไม่ บุคคลเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน แต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็บุคคล ผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นแต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่เป็นผู้สามารถรู้ได้เร็วในกุศลธรรมทั้งหลาย ไม่เป็นผู้มีปกติทรงธรรมะที่ได้สดับแล้ว ไม่เป็นผู้ใคร่ครวญอรรถะแห่งธรรมะที่ตนทรงไว้ หาได้รู้อรรถะรู้ธรรมะทั่วถึง แล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมไม่ แต่เป็นผู้มีวาจาไพเราะกล่าวถ้อยคำอ่อนหวานประกอบด้วยวาจาของชาวเมืองอันสละสลวยไม่มีโทษ ยังผู้ฟังให้เข้าใจเนื้อความ เป็นผู้ชี้แจงให้เพื่อนพรหมจรรย์เห็นชัด ให้สมาทานอาจหารเรื่นเริง บุคคลเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น แต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน ทั้งไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ไม่สามารถรู้ได้เร็วในกุศลธรรมทั้งหลาย ไม่เป็นผู้มีปกติ ทรงธรรมะที่ได้สดับแล้ว และไม่เป็นผู้ใคร่ครวญอรรถะแห่งธรรมะที่ตนทรงจำไว้ หาได้รู้อรรถะ รู้ธรรมะทั่วถึงแล้ว ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมไม่ ทั้งหาเป็นผู้มีวาจาไพเราะกล่าวถ้อยคำอ่อนหวาน ประกอบด้วยวาจาของชาวเมือง อันสละสลวยหาโทษมิได้ ยังผู้ฟังให้เข้าใจเนื้อความไม่ ทั้งไม่ชี้แจงให้เพื่อนพรหมจรรย์เห็นชัด ให้สมาทานอาจหารเรื่นเริง บุคคลเป็นผู้ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน ทั้งไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน ทั้งเพื่อประโยชน์ผู้อื่นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้สามารถรู้ได้เร็วในกุศลธรรมทั้งหลาย มีปกติทรงจำธรรมะที่ได้สดับแล้ว มีปกติใคร่ครวญอรรถะแห่งธรรมะที่ตนทรงจำไว้ รู้อรรถะรู้ธรรมะทั่วถึงแล้ว ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ทั้งเป็นผู้มีวาจาไพเราะกล่าวถ้อยคำอ่อนหวาน ประกอบด้วยวาจาของชาวเมืองสละสลวยหาโทษไม่ได้ ยังผู้ฟังให้เข้าใจเนื้อความ และเป็นผู้ชี้แจงให้เพื่อนพรหมจรรย์เห็นชัด ให้สมาทานอาจหารร่าเริง บุคคลเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน ทั้งเพื่อประโยชน์ผู้อื่นอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก